สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ mod แอนิเมชันของเกม Rome 2 นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าในเกม Rome 2 เนี่ยแอนิเมชันมันจะมีแบบว่าฟันลมหรือว่าตายโง่ๆแบบที่ไม่ค่อยมีแอนิเมชันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเอา mod มาแนะนำนะครับซึ่งเป็น mod ที่ช่วยแก้ในส่วนนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวิธีการลง mod เนาะก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาดูที่เยี่ยมชมเวิร์กช็อปตรงนี้นะครับ แต่ของผมนี่ก็ ไม่โหลดมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากได้นะครับก็ให้ไปคลิกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้นะครับก็จะเป็น mod ที่ช่วยเปลี่ยนในส่วนของแอนิเมชันของเกมภาค Rome 2 นั่นเองครับทำให้แอนิเมชันที่ดูดีขึ้นม้าจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมีแอนิเมชันการสู้กับม้าด้วยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าสุดยอด แล้วก็มีการปรับแก้ในส่วนของพวก unit คนเถื่อนด้วยนะครับทำให้ยืนแบบกระจัดกระจายมากขึ้นให้สมจริงมากขึ้นนะครับเพราะว่าพวกคนเถื่อนในสมัยโบราณเนี่ยมันรบกันแบบไม่มีแบบแผนเป็นไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นพวกคนเถื่อนที่แบบมารวมกลุ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นการจัดแถวเนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้นะครับคือในสมัยโบราณเขาก็จะยืนแบบโง่ๆแบบนี้นะครับคือต่างคนต่างยืนครับไม่ได้มีแบบความระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับโรมนะครับโอเคทีนี้ หลักๆในการใช้ mod นี้นะครับก็จะต้องมี DLC Blood ด้วยนะครับก็คือต้องมี DLC เลือดนั่นเองครับต้องซื้อก่อนไม่งั้นจะใช้ mod ไม่ได้นะครับโอเคทีนี้พอคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปแล้วนะครับก็มากดที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับนี่อันนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็มานี่กดเล่นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สลับภาคโรม2นะครับมันจะไม่เหมือนกับภาคโชกุนตรงที่ว่ามันมีตรงนี้เลยนะครับ mod manage จะเรียง mod ได้ง่ายกว่ามาก ก็อย่างว่าแหละมันเป็นภาคใหม่ครับ แล้วก็อย่าลืมมาติ๊กนี่ติ๊กเปิด mod ตรงนี้ครับนี่ตอนแรกมันก็จะปิดแล้วก็ติ๊กเปิดได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าใครลง mod ที่เกี่ยวกับพวก unit เพิ่ม unit อะไรต่างๆนะครับหรือว่าเพิ่มแอนิเมชันเนี่ยแนะนำว่าให้ปิดไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทับกันนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันครับว่าตัว mod นี้มันจะแก้ยังไงบ้างนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าระหว่างตัวเกมที่แบบว่ายังไม่ได้ mod นะครับกับแบบที่ mod แล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็มาลองที่ตัวเกมเดิมๆก่อนเลยนะครับว่า แอนิเมชันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคือทหารจะรบกันแบบมั่วๆนะครับแล้วก็บางทีก็ตายแบบโง่ๆหรือว่าล้มตายไปเองนะครับโดยที่แบบยังไม่มีการฟันหรืออะไรเลยนะครับสำหรับตัวเกมเดิมๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว mod นะครับพอเราลง mod แล้วก็ มาลองดูกันครับว่ามันจะเป็นไง การฆ่าจะดีขึ้นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ชึบ มีการออกท่ามากขึ้นด้วยนะครับ เอื้อนี่เสียบหนึ่ง นี่ เอื้อ นี่ แอนิเมชันดีขึ้นเยอะนะครับแถมมีการฆ่าเห็นไหม มีท่าการฆ่าด้วย สุดยอดไม่มีแบบฟันลมแล้วนะครับแบบฟันลมแล้วก็ตายโง่ๆไม่มีแล้วนะครับหรือว่าเป็นลมตายนะครับ ปี้โอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเอา mod นี้ไปลงได้นะครับเผื่อแบบว่าอยากจะมานั่งซูมดูทหารสู้กันครับ รวมไปถึง mod นี้รู้สึกว่าจะแก้ทำให้ unit มันตายง่ายขึ้นด้วยนะครับจากที่ตัวเกมภาค Rome 2เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า unit มาสู้กันนานเกินครับ mod นี้ก็เลยทำให้สู้กันได้ไวขึ้น ถึงจะไม่ได้ไวเวอร์เหมือนกับไอ้ภาคอาติล่านะครับแต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับทำให้รบไม่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็จัดไปได้ครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม